โอ้หนักแล้ว
อ๋อไปใส่ทางคุณก็ได้เด้อ
เออ เป็นน้ำแข็ง
อ๋อเต็มเลยตัวนี้
อืม
ก็ใส่ทั้งคูนเอายางคุมเอายางมานะมันอยู่บ่นี่
เอามา
ใส่อันนี้มาบอกนี่ โอ้ ขาดตรงนี้ใส่นี่ดี
เออ จะหล่นครับหล่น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  เดี๋ยวพี่บ่ามันยิงปลาเดียวมัน เอาจากกันสองอัน
ไปร้อยหนึ่งเนาะ
วันตัวนี้ โอ้มันจะใจสะพาน เดี๋ยวไปวันตัวนี้เดี๋ยวมันยางซ้อนกัน ร้อยซ้อนกัน มาแล้วมาแล้ว เริ่มไหลมาแล้ว เริ่มไหลมาแล้วตบเรียบร้อยโอ้
โอ้ยยิง
ปล่อยให้มันแล่นหนีอย่างวะ เออ เอาไปนี่ <laughs> แก้แค้นให้ <laughs> เอา ยิ่งแสกเลยนนหันหน้าให้ ลูกค้าบอกให้คัดงามให้ก็ว่าท่านได้คัด <laughs> ดีต่อตัวไม่มากเมื่อคืนนางพันเนาะ อืม ถือว่า
โอเค
ไม่คือดังจบนั่นนะตัวแบบนี้
ก็นั่นละตัวนั่นละตัวเรียนไป
ให้ก็ล่มบด ล่มเศร้าแล้วก็เลื่อมา <laughs> โอ้ ก่อนเรือจะมาครับ โอ้นึกว่าตัวใหญ่ มองไปเห็นขาวๆ กลางหัวเลยครับ เป็นอะไรครับองศาโหดหัวโบเลยครับต้อยมาหา โอ้ย ขามหัว
นี่ใกล้ๆนี่ก็บ่ยิง
หัวมันตัวน้อย
น้อยอยู่
เอาไหมเจ้า ผมเห็นตัวนี้ผมก็ยิงตัวนี้ก่อนนี่มาแล้วนี่บักใหญ่เล่นเห็นบ่ยิงเอาไหม โอ้ถือบ่
ก็ถึง
โอ้ยบ่ถือปานนี้
ตาดักเลยนี่
ขั้นเขียวแล้ววะ อันต้องมาอีกแท้อันต้องมันต้องมาอีก คุณ
พุ่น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 แก้พุ่นน่ะนั่นน่ะก็เพ้ออยู่น่ะ
เฮ้ย
ตาแก้นั่นน่ะ
ผมผมไม่เห็น ผมเหลี่ยม มาเด้อควันเด้อบัดนี้
อาจจะตาอยู่
เออน่ะยังสี่นะแม่เว้ย ตัวฝีมือน้อย <laughs> มึงก็ไปกันเดี๋ยวผมไปหาโทรหาลูกค้ากัน
ที่แล้วไม่มีแต่ น้ำดำเนี่ยอาทิตย์ที่แล้ว
มันถอดถอดแง่งออกเหมือนเดิมแล้วเนาะ เออนี่ <laughs> นี่ครับ ดีนะอยู่ในนี้มีครับ